มาครับวันนี้เราจะมาเล่น
Duck's just about gone back there.
ฉาก ฉากเออลีต่อยกันกับเคนนี่แบบเขาเรียกว่า แบบเออสูสีกันนะนะ แต่แปลไทยด้วยนะ
Fuck up.
ตื่นได้แล้วเคนนี่มันจบแล้วเขาตายแล้ว ในคลิปก่อนที่เราทำเนี่ยคือแบบ เขาต่อยลีชนะขาดนะครับเราวันนี้เราจะมาให้ดูว่า ลีกับเคนนี่แบบต่อยกันแบบสูสีมันจะเป็นยังไงนะครับ และคำพูดในคลิปนี้มีแต่อะไรเจ๋งๆเลยก็เลยมาแปลให้ด้วย
The hell
ฉันไม่รู้ว่าเกิดบ้าอะไรขึ้นกับนายนะ
It up.
แต่นายดูสิ่งที่เกิดขึ้นสิเพื่อน โอ้แกต้องการอะไร การสิ่งสิ่งนั้นใช่ไหม
I just want
เออ ฉันแค่ต้องการคุยเคน ใจเย็นหน่อยสิ คุยจบแล้ว พวกเรามัน โง่ชิบหายเลย เขาแค่ป่วยเท่านั้น ทุกคนคงทำให้เหมือนเรื่องไม่เกิดอะไรขึ้น พระเจ้าทำให้ อย่างง่ายกว่านี้สิวะเลยนะแปลก็ไม่ค่อยถูกนะ
Stop the train.
หยุดรถไฟ
Stop it, goddammit!
หยุดมันสิโง่ fuck you ไปตายซะลีแกได้ยินฉันพูดไหมอ๋ออะไรล่ะ อืม
Knock this shit off.
จะจะจบเรื่องนี้อ่าแกต้องการต่อยต่อยกับฉันอย่างนั้นเหรอ อืมใช่ฉันต้องการ
You acted like nothing's wrong.
นายทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
Knock some sense into you.
ทั้งที่ ทุกคนเอออะไรนะไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้เก่งขนาดนั้น โอ้ลีโดนต่อยครับ ตอกบอกให้ปล่อยฉันให้ฉันอยู่คนเดียวฉันไม่ต้องการแกเดอะดักก็ไม่ต้องการแก อืม เอาดิเคนนี่ คำพูดมันน่าสนใจดีนะครับ
I told Kaja
ฉันบอกคัจจาแล้วว่าจะตามนาย
bet your ass.
ไปเมื่อตอนโอ้อะไรนะจำไม่ได้ละ โอ้โห แกไม่ได้ช่วยเด็กผู้ชายคนนั้น แกไม่ชอบแกมันบ้า นายไม่ได้ช่วยครอบครัวฉันนายไม่ใช่ได้ช่วยเคลเมนไทน์นายไม่ได้ช่วยคนนั่นแหละ อืม มืออะไรมืออะไรไม่ได้ช่วยอะไร
Give a fuck that we don't get along.
ฉันจะไม่ให้นายอยู่คนเดียวทุกคนก็เสียใจเรื่องรักดักกันหมด อือ
You want to hurt
นายจะทำร้ายคนอื่นไปด้วยเพราะว่านายอะไรเป็นอย่างนี้เนี่ยฟังเลยนะ
because you
ทุกคนก็เสียใจกันหมดละการเสียดักไปครั้งนี้
I'll fucking
ถ้าฉันฆ่านายมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะฮะ อืมจังหวะนี้ ต่อยกันแบบสมจริงนะครับแปลไทยไปสนุกมากไหม ฉันขอโทษ หลังจากนั้นเคนนี่ก็จะปิดรถไฟนะครับ นะครับท่านผู้ชมวันนี้สนุกกันหรือยังครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับตอนนี้สวัสดีครับ